ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่part 2นะครับ อันนี้ก็จะทำงานกับ ThingsBoard นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ นี่คือ ThingsBoard ที่เราได้ทำการเซตค่าต่างๆไว้แล้ว แล้วก็มีการเพิ่ม widget ไว้แล้วนะครับ อันนี้บอร์ดที่เราต่อแล้วก็ทำการ compile code เข้าไปใน ESP32 แล้วนะครับ ข้อมูลก็จะส่งไปนะครับ นี่นะครับ ข้อมูลก็จะส่งไป อันนี้จะเป็นกราฟ DHT 22 จะมีทั้งความชื้นและอุณหภูมินะครับ แล้วก็มีสวิตช์ control แล้วก็มาดูฝั่งนี้นะครับ Serial Monitor นี่นะครับ ก็จะโชว์ข้อมูลต่างๆ ต่อมานะครับ ผมจะลองทำการสวิตช์ control ดูนะครับ เพื่อเปิด LED ปุ๊บ นี่นะครับผมจะลองกดปิดนะครับ ตึ๊บ ปิดนะครับ ดูหน้า control นะ นี่นะครับ แล้วนี่ก็เป็นส่วนใน Serial Monitor นะครับ จะโชว์นะครับ True คือการเปิดนะครับ นี่นะครับ ไฟก็จะติด ประมาณนี้ครับ